ฮ่า ลืมไปนี่หว่าว่าทูชิเนี่ยไม่สบาย แล้วพวกเราไปหาแล้วเราจะไปหาตามหาป๋วยได้ไงวะ เฮ้ย ต้องไงดีวะ ต้องมีวิธีสัก สักวิธีหนึ่งดิ อืม อ๋อรู้แล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย เราจะต้องขี่จักรยานไปหาป๋วยแค่นี้เอง ไปดีกว่า เออ เฮ้ย ฮะ เอ้า โอ้ย โซ่หลุด แถวเฮ้ย แถมที่บ้านเราก็ไม่มีที่ซ่อมจักรยานซะด้วย แถมโซ่หลุด โอ้ย ไปทำยังไงดี เออ ตอนนี้ซวยทั้งโลกเลย มันจะมีอะไรซวยกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้ เฮ้ย ไปหาอะไรทำดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเจ็บอ๋อเจ็บเข่า อุ้ย มีบาดแผล โอ๊ย โอ้ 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 เฮ้ยเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึง เราไปนอนอยู่ตรงนี้ เรารู้สึกแปลกๆแล้วนะ รู้สึก วันนี้มันเหนื่อยๆเพลียๆแปลกๆไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้ย เมื่อกี้นี้ใครวิ่งผ่านเราเว้ย เฮ้ย ฉันอยู่คนเดียว พระเจ้าช่วยด้วย ฉันอยากอยู่เป็น ฉันอยากมีเพื่อน ฉันเหงา ฉันกลัวผี
พี่นาย
หึสวัสดี
พี่นายทำอะไรอยู่หรอ สวัสดีนะพี่นาย
สวัสดีนะฝน มาทำอะไรเนี่ย มีอะไรบอกพี่นายมาทำไมเป็นไรอะ
พี่นายหนูแค่เดินออกมาเล่น
เฮ้ย พอดีเลยนะฝน พี่นายก็กลัวผีอยู่พอดีเลย เฮ้ย พี่นายก็กลัว เฮ้ย พระเจ้าน่าจะส่ง พระเจ้าน่าจะส่งเพื่อนมาให้พี่นายแบบ ไม่กลัวผีมั้ง ดีสุดๆเลย